ตั้ม วิชญะไลฟ์สดเคลียร์ดราม่าภรรยาวอนอย่าพาดพิงแม่ผม กลายเป็นประเด็นเรื่องราวใหญ่โตสำหรับครอบครัวสำหรับหญิงออนดวงพรชัยรุ่งยศภรรยาตั้ม วิชญะจารุจินดาลูกชายดวงดาวจารุจินดาหลังมีคลิปเดือดปะทะสาวสองล่าสุดทางด้านตั้มได้ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมยกมือไหว้ปกป้องคุณแม่เผยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับคุณแม่ครอบครัวผมไม่เคยมีเจตนาคิดร้าย ผมและครอบครัวมีเพื่อนและได้ทำงานกับชาว แอล จี บี ที ไม่มีเจตนาจะก้าวล่วงกับพวกเขาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องข่าวคุณแม่ไลฟ์สดพูดถึงภรรยาไม่จริงน่าจะมีคนตัดต่อไปบางช่วงบางตอนเลยทำให้เข้าใจกันผิดขอให้ทุกคนเห็นใจคุณแม่ของผม ส่วนเรื่องของหญิงออนภรรยาผมรับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ไม่สามารถพูดได้เพราะหวั่นกระทบกับคดีตอนนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายและย้ำว่าผมคือตั้ม วิชญะพี่ชายไม่ใช่เติ้ลตะวันน้องชายตอนนี้ข่าวไปไกลมากโยงไปที่น้องชายของผมเรื่องหญิงออนเที่ยวบาร์โฮสปกติผมก็ไปด้วยกันแต่วันที่เกิดเรื่องไม่ได้ไปด้วยถามว่าผมหึงไหมคือมันเป็นร้านของเพื่อนผม